สรุปดราม่าบุฟเฟ่ชาบูนางในเกิดอะไรขึ้น นักกล้ามหมื่นแคลเปิดตัวโค้ชสุดแกร่งเส้นทางสู่ยอดนักกิน เฮ้ย สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือ Social What นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้ไปที่เรื่องราวแรกของเราเลยกับสรุปดราม่าบุฟเฟ่แฮชแท็กชาบูนางในเกิดอะไรขึ้น เรื่องดราม่านะครับมีอยู่ทุกที่จริงๆครับข่าวนี้รามถึงวงการบุฟเฟ่ครับสืบเนื่องจากที่มีลูกค้าของร้านบุฟเฟ่ชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับย่านพระรามเก้านะครับเข้าไปรีวิวร้านอาหารว่าทางร้านนั้นจะคิดเงินเพิ่มเพราะตนนั้นกินเนื้อเยอะเกินไป ลูกค้าถึงกับงงครับบุฟเฟ่นี้มันยังไงไปดูไทม์ไลน์ของดราม่านี้กันดีกว่านะครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรครับผมเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมานะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความว่าตนนั้นได้ไปทานอาหารที่ร้านชาบูชื่อดังซึ่งเป็นร้านประจำแต่ในวันนี้นะครับจู่ๆเจ้าของร้านเดินมาบอกว่าตนและเพื่อนนั้นทานแต่เนื้อกับกุ้งไม่กินผักจึงขอคิดเงินเพิ่มหลังจากนั้นนะครับเจ้าของโพสต์จึงเข้าไปคอมเมนต์ที่เพจของทางร้านและแอดมินนะครับได้ออกมาตอบกลับว่าบุฟเฟ่แปลว่าทานหลากหลายไม่ใช่ทานแค่เนื้อกุ้งแล้วไม่ทานอย่างอื่นเลยถ้าทำธุรกิจแล้วเจอพฤติกรรมแบบนี้ของลูกค้าและคิดว่าไม่ยุติธรรมกับตัวเองแล้วมันยุติธรรมกับร้านเหรอหากยังโพสต์ให้ร้านเสียหายก็คงต้องใช้กฎหมายตัดสินหลังจากที่เรื่องราวนี้นะครับได้ถูกเผยแพร่ไปนะครับก็ถึงขั้นแบบทัวร์ลงร้านครับแอดมินร้านต้องออกมาชี้แจงอีกทีว่าลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าประจำนานกว่าสามปีมาอุดหนุนอย่างน้อยเดือนละสองครั้งแต่ลูกค้านั้นชอบทานแต่เนื้อหากต้องการทานแบบเดิมคือต้องการทานไม่อั้นทางร้านยินดีให้บริการแต่หลังจากวันนี้ทางร้านมีนโยบายขอขึ้นราคาบุฟเฟ่เนื้อแบบไม่อั้นทานเนื้อหรือกุ้งอย่างเดียวห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทโดยเพิ่มจากปกติสองร้อยบาททางร้านแค่เข้าไปชี้แจงแต่ไม่ได้มีการข่มขู่หรือเก็บเงินเพิ่มและให้ลูกค้านั่งทานต่อได้ตามปกติทางร้านเข้าใจว่ามันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าแต่วันนั้นทางร้านแค่แจ้งการปรับเปลี่ยนราคาหลังจากนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะพิจารณาว่าจะทานต่อหรือไม่สุดท้ายที่แอดมินเขียนไปว่าถ้ายังไม่หยุดโพสต์ให้ร้านเสียหายจะพึ่งพากฎหมายนั้นก็ด้วยแอดมินกลัวว่าลูกค้าจะโพสต์ในพื้นที่สาธารณะทำให้ร้านเสียหายทำให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดร้านได้ซึ่งจะนำมาซึ่งการเสียชื่อเสียงของร้านที่เราตั้งใจในการให้บริการตลอดมาไม่ได้มีเจตนานำกฎหมายมาขู่ลูกค้าแต่อย่างใดจึงเรียนชี้แจงมาให้ทราบ หลังจากที่ทางร้านนะครับได้ออกมาชี้แจงอีกรอบนะครับพูดได้เลยว่าทัวร์ลงหนักกว่าเดิมครับผมจนต้องลบโพสต์ชี้แจงนั้นทิ้งและตอนนี้นะครับเพจของร้านบุฟเฟ่เจ้านี้ก็ได้ปลิวหายไปแล้วเช่นกันครับผมสงสัยจะทนกระแสไม่ไหวนะครับจนต้องระเบิดตัวเองทิ้งไปแน่นอนครับเพราะมีแต่คนนะครับเข้ามาติเข้ามาเตือนเข้ามาว่าในการตอบคำถามและในการดำเนินงานของร้านนี้นะครับจากกระแสนี้นะครับเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางครับชาวเน็ตสายบุฟเฟ่ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายบ้างก็ชวนไปทานร้านอื่นสาขาอื่นๆและทางด้านร้านชาบูสาขาอื่นนะครับก็กลัวว่าร้านตัวเองจะซวยต่างก็ออกมาโพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวเป็นแถวๆกันเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับของดราม่าบุฟเฟ่ชาบูนางในครับคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผม อู้ พูดแล้วก็อยากกินย่างเลยเฮ้ยพูดแล้วก็อยากกินชาบูเอ้ยแล้วไปที่เรื่องราวต่อไปเลยกับรัศมีแขปลดล็อกหลังเปิดใจทุกมาหลายวันจากนี้ขอให้ชีวิตมีความสุขจากกรณีดราม่าในโลกออนไลน์ครับซึ่งเราได้นำเสนอเรื่องราวไปแล้วที่ก่อนหน้านี้นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับไปดูได้ที่ตรงนี้นะครับผมกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับรัศมีแขฟ้ากระรนนะครับได้เปิดใจครั้งแรกถึงเหตุการณ์ที่ตนเองถูกไฮโซหนุ่มทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บโดยมีต้นหอมเพื่อนสนิทนะครับและทนายความร่วมรับฟังและให้ข้อมูลที่อาคาร จี เอ็ม เอ็ม Grammy Place นะครับย่านอโศกนะครับล่าสุดวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมานะครับรัศมีแขนะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้แขต้องขอขอบคุณหลายๆคนที่คอยช่วยเหลือแขในการดำเนินคดีและการแถลงข่าวในวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ทางบริษัทพี่ชอดพี่เอสพี่พี่ทีมงานทุกคนขอบคุณพี่ต้นหอมที่มาช่วยสื่อสารและเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทนายในเรื่องกฎหมายต่างๆขอบคุณคุณตำรวจที่ดูแลคดีนี้ทุกท่านขอบคุณสถานบันเทิงที่ช่วยเหลือด้านภาพในกล้องวงจรปิดขอบคุณสื่อมวลชนที่มากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งขอบคุณเพื่อนๆชาวแก๊งและแฟนๆทางบ้านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดสุดท้ายขอขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่ทำให้แขได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตต่อไปอย่างถูกต้องและระมัดระวังมากขึ้นขอบคุณด้วยหัวใจของแขค่ะพร้อมเขียนแคปชั่นกำกับว่าแขทนทุกข์มาหลายวันแล้วและนี่ก็คือจบแล้วนะครับเรื่องราวดราม่าของคุณรัศมีแขแล้วไปที่ช่วงข่าวดีๆครับกับ Sonic the Hedgehog ครับเตรียมออกเกมใหม่ฉลองครบรอบสามสิบปีในปีหน้าครับมาริโอนะครับตอนนี้กำลังฉลองครบรอบสามสิบห้าขวบอยู่นะครับและดูเหมือนว่าเกมตัวต่อไปที่กำลังเข้าสู่การฉลองนั้นก็ได้ปรากฏตัวมาแล้วครับนั่นคือ Sonic the Hedgehog ครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมซีรีส์ดังนะครับที่มีรายงานว่าได้มีการจดลิขสิทธิ์เพื่อเตรียมเปิดตัวเกม Sonic the Hedgehog ภาคใหม่ในปีหน้าด้วยเจ้าเม่นสายฟ้านี้สามสิบปีแล้วเหรอแล้วไปที่ Call of Duty Black Ops Cold War Multiplayer Review Trailer ครับผมเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับ Call of Duty Black Ops Cold War นะครับโดยจะวางจำหน่ายในวันที่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับบนแพลตฟอร์ม พี ซี พี เอส โฟร์ Xbox One และ พี เอส ห้า ครับผม แล้วไปที่ซิงเกิลใหม่จากเมืองนอกกันบ้างดีกว่านะครับกับ DJ Khaled featuring Drake ครับกับเพลงที่มีชื่อว่า POPStar Official Music Video โดยได้ Justin Bieber มาเล่น เอ็ม วี นี้ให้ครับผม
So they appreciate crown in my hand and I'm really playing keep away shit.
แล้วไปที่ตัวอย่างใหม่ภาพยนตร์ครับกับ DUNE Trailer สองพันยี่สิบ ครับ และนี่ก็คือช่วงข่าวดีๆนะครับและไปต่อเลยที่นักกล้ามหมื่นแคลเปิดตัวโค้ชสุดแกร่งเส้นทางสู่ยอดนักกินก็คือนักกล้ามหมื่นแคลนะครับเขาได้ลงชกใน IDOL Fight Season สองนะครับโดยเขานะครับจะได้ชกกับบอสบอดี้ฮีโร่นะครับก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ได้ทำคลิปพูดถึงบอสบอดี้ฮีโร่ว่าแบบ
เพื่อซับหน้าใครนะพี่
ฮะในบอสในบอส
จากตันหน้ามึงเจอกูเดี๋ยว
อยากจะตันหน้าของบอสนะครับ และล่าสุดครับเขาได้ทำคลิป IDOL Fight Season สอง อี พี สอง ครับ เปิดตัวโค้ชสุดแกร่งเส้นทางสู่ยอดนักกิน โดยเขาได้เปิดตัวโค้ชของเขานั่นคือโค้ชนายนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับผมโค้ชนายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยโค้ชนาย
ตัวจริงครับตัวจริง
ไม่โค้ชนายต้องเปิดยังไงนะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับ
อ่า
ก็คือโค้ชนายครับได้เป็นโค้ชให้นักกล้ามหมื่นแคลนะครับโค้ชนายนี้เรารู้จักเขาดีนะครับเพราะว่าเขานะครับได้เป็นโค้ชให้พี่บอยรีวิวของและก็ไมเมเน่นะครับจากซีซั่นที่แล้วแล้วทั้งคู่ทั้งสองคนนะชนะหมดเลยนะครับผมและในซีซั่นนี้ครับเขาก็ได้มาเป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ชให้แก่นักกล้ามหมื่นแคลและบอกเลยว่าโค้ชนายเนี่ยฝีมือการ train เขาไม่ธรรมดาแน่นอนครับและเขาก็ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกว่าซีซั่นนี้เขาต้องชนะแน่นอนครับผมมั่นใจมากสำหรับนักกล้ามหมื่นแคล
เราลงรายการนี้เพื่อแชมป์เท่านั้นนะ
ไปดูฝั่งทาง Body Hero กันบ้างดีกว่านะครับก็ได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องการลดน้ำหนักและฟิตซ้อมออกกำลังกายนะครับเกี่ยวกับการทำ Six Pack The Series ครับ
ชับมายืนสบายสบายแนบยับชับมายับชับนี่แนบไปขวาแนบไปชับนี่ยับ
ก็ไปติดตามดูคลิปเต็มๆได้ที่ช่องของ Body Hero และนักกล้ามหมื่นแคล โดย IDOL Fight Season สอง นี้นะครับจะชกกันต้นปีหน้าครับต้องรอติดตามและพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงแต่ถ้าอยากรู้เรื่อง IDOL Fight Season สอง นะครับก็ติดตามช่องเราไว้ครับรับรองเราจะนำเสนอเรื่องราวอะไรที่อัปเดตใหม่ๆแน่นอนก่อนใครครับผมที่นี่ที่เดียวที่ Social What ครับผมวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย ฮะวันนี้ไปเร็วเร็วสิ